สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Greenland ปี 2020 ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวกับดาวหางคลาร์กที่อยู่นอกระบบสุริยะ และกำลังจะพุ่งชนโลกทำให้ครอบครัวหนึ่งต้องอพยพไปยังศูนย์พักพิง แต่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาได้พลัดพรากจากกัน และเหลือเวลาอีกไม่ถึง 48 ชั่วโมง ก่อนที่ดาวหางจะตกสู่พื้นโลก และนั่นก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลก จอห์นหรือพระเอกเขาเป็นวิศวกรโครงสร้าง ในขณะที่เขากำลังคุมงานอยู่นั้น เราก็จะเห็นว่าจอห์นดูร้อนรนเป็นพิเศษ เหมือนกับเขากำลังรอเวลาอะไรบางอย่าง ใช่แล้ว วันนี้จอห์นมีนัดกับเอลี่ภรรยาสาวของเขา ซึ่งสถานะของทั้งคู่ตอนนี้ก็คือแยกกันอยู่ และในวันนี้จอห์นก็ได้ตัดสินใจว่าจะกลับไปอยู่กับเอลี่และเนธาน ลูกชายคนเดียวของเขาและเธอ และในขณะที่จอห์นกำลังขับรถเพื่อเดินทางไปที่บ้าน วิทยุในรถที่เขาเปิดอยู่นั้น ได้เสนอถึงข่าวของดาวหางคลาร์กที่กำลังจะพุ่งชนโลก ซึ่งมันเป็นดาวหางนอกระบบที่ทางดาราศาสตร์ไม่สามารถค้นหาที่ไปที่มาของมันได้ และพวกเขาก็ได้ประเมินว่าดาวหางดวงนี้จะไม่สามารถทำอันตรายร้ายแรงให้กับโลกได้มากนัก เมื่อจอห์นกลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้พบกับเอลี่ที่กำลังออกกำลังกายอยู่กับเนธาน และเมื่อเนธานได้พบกับพ่อ เขาก็รู้สึกดีใจมาก และกระโดดกอดพ่อในทันที หลังจากนั้นจอห์นและเนธานก็ได้เล่นอยู่ด้วยกัน ในตอนนั้นจอห์นได้ถามถึงข้อดีของการติดอินซูลินปั๊มไว้ที่ตัวของเนธาน แทนการฉีดยาบ่อยๆ นั่นจึงทำให้เขารู้ว่าเนธานเป็นโรคเบาหวานตั้งแต่กำเนิด และในขณะเดียวกันในทีวีก็ได้พูดถึงสถานการณ์ของเจ้าดาวหางคลาร์ก วันต่อมาก่อนที่ปาร์ตี้จะเริ่มขึ้น แอลลี่ก็ได้ขอให้จอห์นไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมาเพิ่ม เนื่องจากของที่มีในตอนนี้มันไม่เพียงพอกับจำนวนของแขกที่มา เมื่อจอห์นได้ยินดังนั้น เขาจึงตอบตกลงและไปทันที พร้อมกับชวนเนธานไปด้วย เมื่อทั้งคู่ถึงซูเปอร์มาร์เก็ต พวกเขาก็ได้เห็นว่าท้องฟ้าเต็มไปด้วยจรวดของกองทัพอากาศ และในขณะนั้นก็ได้มีข้อความหนึ่งจากท่านประธานาธิบดี ในข้อความนั้นแจ้งว่าจอห์นและครอบครัวคือผู้ถูกเลือก ให้รีบอพยพไปที่ศูนย์พักพิงฉุกเฉิน ก่อนที่หน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติ จะโทรมาย้ำอีกทีว่า นี่คือเรื่องจริง ไม่ใช่การล้อเล่นหรือทดสอบอะไรทั้งนั้น และในขณะเดียวกัน จอทีวีที่บ้านก็แสดงข้อความแจ้งเตือนแบบเดียวกัน แต่เอลลี่ก็ไม่ได้ทันสังเกต หลังจากที่จอห์นได้รับเรื่อง เขาก็รีบพาลูกชายออกจากซูเปอร์มาร์เก็ตและตรงดิ่งไปยังบ้านทันที เมื่อเขากลับมาถึงก็ได้พบว่าแขกที่เป็นเพื่อนบ้านและครอบครัวของจอห์นนั้นอยู่ด้านหน้าทีวีอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันและกำลังดูการถ่ายทอดสดสถานการณ์ของสะเก็ดดาวหางคลาร์กในข่าวรายงานว่าสะเก็ดดาวหางชิ้นแรกนี้จะตกสู่มหาสมุทรซึ่งไม่ทำให้เกิดอันตรายแน่นอนแต่ทว่าจอห์นก็ไม่คิดอย่างนั้นเพราะเขาได้รับข้อความจากประธานาธิบดีและหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาตินั่นจึงทำให้จอห์นรีบนำเรื่องนี้ไปบอกกับเอลี่และเดินดูการถ่ายทอดสดด้วยกันอย่างใจจดใจจ่อ หลังจากที่ดาวหางได้ตกสู่พื้นโลกก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สักพักพวกเขาทุกคนก็ได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนั่นจึงทำให้จอห์นรีบออกไปดูนอกบ้านและมันก็ทำให้เขาเห็นว่าจากท้องฟ้าสีครามในตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีส้มแดงราวกับระเบิดนิวเคลียร์ขนาดใหญ่แล้วในทันใดนั้นเองก็มีคลื่น shock wave พุ่งตรงมากระแทกจอห์นเข้าเต็มๆนั่นจึงทำให้ทุกคนในพื้นที่นั้นผวาไปตามๆกันและข่าวทีวีในขณะนี้ก็ได้แจ้งว่าเกิดการคาดเดาผิดของดาราศาสตร์เพราะสะเก็ดดาวหางชิ้นแรกนั้นไม่ได้ตกลงที่มหาสมุทรแต่อย่างใดแต่ดันไปตกที่เมืองหนึ่งทำให้เกิดอานุภาพการทำลายล้างอย่างกว้างขวางและนักวิทยาศาสตร์ก็คาดว่าจะมีสะเก็ดดาวหางตกลงมาอีกหลายตัน ในตอนนี้มือถือของจอห์นได้รับข้อความแจ้งเตือนอีกรอบข้อความนั้นเหมือนเดิมกับตอนแรกแต่สิ่งที่เพิ่มมาก็คือให้เขาและครอบครัวรีบไปที่ฐานทัพอากาศเพื่อที่จะถูกส่งตัวไปยังศูนย์พักพิงฉุกเฉินที่เป็นความลับอยู่ในตอนนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นจอห์นและครอบครัวไม่รอช้าเขาจึงรีบออกเดินทางไปที่ฐานทัพอากาศทันทีก่อนที่จะออกเดินทางเพื่อนบ้านคนหนึ่งก็ได้ออกมาเตือนว่ายังมีสะเก็ดดาวหางอีกเยอะที่จะตกลงมาที่นี่แถมพวกเครื่องบินพาณิชย์ก็งดให้บริการทั้งหมด และก็มีเพื่อนบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้เป็นผู้ถูกเลือกอยากจะขอติดรถไปด้วยแต่ในข้อความที่ได้แจ้งนั้นเขาก็ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าห้ามนำคนอื่นที่อยู่นอกรายชื่อไปด้วยเด็ดขาดซึ่งจอห์นเองก็ไม่รู้ว่าศูนย์พักพิงที่อยู่ในข้อความจะมีจริงตามที่ระบุหรือเปล่าภาพในตอนนี้เราก็จะเห็นถึงความโกลาหลวุ่นวายของบ้านเมืองได้เห็นสัญชาตญาณดิบในการเอาชีวิตรอดของผู้คนเมื่อเป็นเช่นนั้นจอห์นจึงเลือกเส้นทางใหม่นั่นจึงทำให้เขาและครอบครัวเดินทางมาถึงฐานทัพอากาศได้ทันเวลาในตอนนี้ผู้คนที่ถูกเลือกได้ทยอยพากันเดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะแสดงตัวตนว่าเขาเป็นผู้ถูกเลือกและประชาชนที่ถูกเลือกจะได้รับบาร์โค้ดทางข้อความและนำไปสแกนเพื่อรับ wristband เป็นของตัวเองไว้ยืนยันตัวตนภายหลัง หลังจากที่จอห์นและครอบครัวได้เข้ามาถึงฐานทัพทั้งคู่ก็ทำการเก็บสัมภาระ และในขณะนั้นเองที่จอห์นสังเกตเห็นว่ายาอินซูลินที่เตรียมมาสำหรับเนธานมันได้หายไปอย่างลึกลับนั่นจึงทำให้เขาคิดว่ายาน่าจะตกอยู่ในรถและได้บอกกับเอลี่ว่าเขาจะกลับไปเอายาเองเมื่อพูดจบจอห์นจึงเดินไปคุยกับนายทหารนายหนึ่งและมันก็ทำให้เขาพอรู้ว่าเขายังมีเวลาพอเมื่อเป็นเช่นนั้นจอห์นจึงบอกกับเอลี่ว่าให้ขึ้นไปรอบนเครื่องบินได้เลยแล้วเขาก็รีบวิ่งไปที่รถของเขาทันทีไม่นานนักด้วยความที่เอลี่นั้นเป็นห่วงจอห์นและกลัวว่าจะพลัดหลงกันเธอจึงเดินไปขอความช่วยเหลือจากนายทหารนายเดิมเพื่อให้เขาเช็คว่าสามีของเธอได้ขึ้นเครื่องบินลำไหนแต่ทว่านายทหารนายนั้นกลับไม่ได้ช่วยอะไรเธอมิหนำซ้ำเขายังรีบกักตัวเธอและลูกเอาไว้เพราะกฎเกณฑ์ที่นี่คือไม่ให้คนป่วยขึ้นเครื่องโดยเด็ดขาดเมื่อเธอและลูกถูกกักตัวไว้เธอก็ได้ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ให้ช่วยเช็คว่าจอห์นได้ขึ้นเครื่องบินลำไหนอีกครั้งแต่เจ้าหน้าที่ก็ทำได้เพียงช่วยเช็คและให้คำตอบเพียงอย่างเดียวไม่สามารถช่วยอย่างอื่นได้แล้วในตอนนั้นเนธานซึ่งเป็นลูกของเธอก็ได้ถูกเชิญให้ออกจากฐานทัพในทันทีกลับมาที่ฝั่งของจอห์นหลังจากที่ไปเอายากลับมาเขาก็ไม่พบภรรยาและลูกนั่นจึงทำให้เขาไปถามนายทหารแต่กลับไม่มีใครรู้ใครเห็นเมื่อเป็นเช่นนั้นจอห์นจึงตัดสินใจขึ้นเครื่องและส่งข้อความหาเอลลี่ตลอดแต่ทว่าสัญญาณในมือถือไม่สามารถใช้งานได้เลยและในขณะที่จอห์นอยู่บนเครื่องชายแปลกหน้าคนหนึ่งก็ได้เห็นจอห์นถือถุงยาก็เลยอดสงสัยไม่ได้นั่นจึงทำให้เขาเอ่ยปากถามจอห์นว่านายเอายาขึ้นมาบนเครื่องได้อย่างไรจอห์นจึงทำหน้างงและถามกลับไปว่าเพราะอะไรถึงเอายาขึ้นมาไม่ได้ ชายแปลกหน้าจึงเล่าให้จอห์นฟังว่าหลานของเขาที่มีอาการป่วยก็ถูกเจ้าหน้าที่กักตัวไว้เพราะกฎที่นี่จะไม่ให้คนป่วยขึ้นเครื่องโดยเด็ดขาดเมื่อจอห์นได้ยินเช่นนั้นเขาก็รีบลงจากเครื่องทันทีในตอนนั้นจอห์นได้เดินมาเจอกับนายทหารคนเดิมและได้ถามถึงภรรยากับลูกของเขานายทหารคนนั้นจึงบอกว่าลูกของจอห์นและภรรยายังไม่ได้ขึ้นเครื่องและเดินทางเพราะว่าถูกกักตัวไว้ก่อนทางด้านของเอลลี่และเนธานหลังจากที่ถูกเจ้าหน้าที่เชิญออกมาจากฐานทัพทั้งคู่ก็ได้พากันเดินกลับมาที่รถและดูเหมือนว่าตอนนั้นอาการของเนธานกำลังจะแย่ลงนั่นจึงทำให้เธอตัดสินใจจะไปซื้อยาที่ใกล้ที่สุดและพยายามส่งข้อความหาจอห์นแต่สัญญาณมือถือก็กลับล่ม เมื่อเป็นเช่นนั้นเธอจึงเขียนโน้ตใส่กระดาษแล้วแปะไว้ที่หน้ารถหลังจากนั้นไม่นานเธอและลูกก็เดินทางมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตและนี่ก็ทำให้เธอดีใจมากเพราะทำให้เธอได้ยามาจำนวนหนึ่งแต่เธอก็ดีใจได้ไม่นานเพราะมีกลุ่มชายฉกรรจ์คนหนึ่งกำลังบุกเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นเธอกับลูกจึงรีบพากันออกจากที่นี่ทันทีแต่ก็มาดันเจอกับผู้ร้ายคนหนึ่งทว่าความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีเหลือ ชายคนนั้นช่วยเธอและลูกไว้นั่นจึงทำให้ทั้งคู่รอดออกมาได้หลังจากนั้นไม่นานเธอก็ได้พบกับสามีภรรยาคู่หนึ่งทั้งคู่กำลังจะขับรถไปทางตอนเหนืออยู่พอดีแอลลี่จึงขอติดรถไปด้วยส่วนทางด้านของจอห์นเมื่อกลับมาถึงที่จอดรถจอห์นก็ได้พบกับกระดาษที่แอลลี่เขียนแปะข้อความเอาไว้นั่นจึงทำให้เขาพยายามโทรหาเธออีกครั้งแต่ไม่ว่าอย่างไรสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีและในขณะนั้นเขาจึงลองขึ้นไปที่สูงเพื่อที่จะลองหาสัญญาณและมันก็ได้ผล ในตอนนั้นเขาได้คุยกับเอลลี่แค่เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นก่อนที่สัญญาณจะขาดหายไปเมื่อพูดจบจอห์นก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าอีกคนซึ่งเขาคนนี้กำลังจะเดินทางไปยังตอนเหนือจอห์นจึงรีบขอติดรถไปด้วยทำให้เขาได้เจอกับเพื่อนใหม่คนหนึ่งที่อยู่ในรถคันเดียวกันนายคนนั้นมีชื่อว่าโคลิน เมื่อจอห์นและโคลินได้ทำความรู้จักกันเรียบร้อยโคลินก็ได้บอกกับจอห์นว่าที่สนามบินแคนาดามีเครื่องบินที่จะพาเราไปยังศูนย์พักพิงฉุกเฉินที่เป็นความลับแห่งหนึ่งได้ซึ่งสถานที่แห่งนั้นก็คือกรีนแลนด์นั่นเองจอห์นที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้เปิดประเด็นถามขึ้นมาอีกว่าแล้วคนที่ไม่มี wristband ล่ะจะเข้าได้อย่างไรเพราะสถานที่แห่งนั้นจะเข้าได้เฉพาะคนที่มี wristband เท่านั้นโคลินก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ไว้ไปเสี่ยงเอาข้างหน้าแล้วกันในตอนนั้นโคลินได้ชวนจอห์นออกร่วมเดินทางไปที่กรีนแลนด์แต่จอห์นก็ปฏิเสธเพราะเขาต้องไปตามหาภรรยาและลูกทางด้านของจูลี่จู่ๆราฟก็พูดแปลกๆขึ้นมาว่าเขาสัญญาว่าจะดูแลเนธานอย่างดีและจะพาเนธานขึ้นเครื่องให้ได้หลังพูดจบราฟก็ได้แย่ง wristband ออกจากมือของเอลลี่และผลักเธอลงจากรถตัดกลับมาที่ฝั่งของจอห์นในตอนนี้จอห์นกำลังจะโดนชายคนหนึ่งในรถแย่ง wristband ออกไปจากมือเช่นเดียวกันเมื่อเป็นเช่นนั้นจอห์นก็ไม่ได้ยอมง่ายๆแต่ก็ดูเหมือนว่าชายคนนี้เขาจะมีอาวุธด้วยโคลินที่เห็นดังนั้นจึงรีบเข้าช่วยทันทีแต่ทว่าในจังหวะนั้นก็เกิดการต่อสู้ขึ้นในรถทำให้รถของพวกเขาเกิดอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันก็ทำให้โคลินเพื่อนชายที่เพิ่งจะได้รู้จักเกิดเสียชีวิตด้วยเช่นกันตัดภาพมาที่หนุ่มน้อยเนธานที่ถูกพรากจากแม่ได้เดินทางมาถึงฐานทัพและไม่รอช้าทั้งคู่ก็เข้าไปแสดงตัวตนกับเจ้าหน้าที่แต่ทว่าเนธานก็ได้แอบบอกกับเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับเขาว่า wristband ที่สามีภรรยาคู่นี้มีเป็นของแม่เขาที่ถูกขโมยมาส่วนเขาเองก็ถูกลักพาตัวมาเมื่อเป็นเช่นนั้นทางทหารจึงรีบตรวจสอบข้อมูลจาก wristband ที่อยู่กับราฟและมันก็ทำให้เขาพบว่าข้อมูลนั้นไม่ถูกต้องหลังจากที่ตรวจของราฟเรียบร้อยนายทหารก็หันมาตรวจของเนธานและมันก็ทำให้เขาพบว่าเนธานก็ไม่ผ่านด่านตรวจเพราะเขามีอาการป่วยนั่นจึงทำให้เขาถูกนำตัวไปพักรักษา ในเวลาเดียวกันแอลลี่ที่ถูกทิ้งไว้กลางทางก็พยายามโบกรถจนได้เจอกับกลุ่มใจดีที่ผ่านมาในตอนนั้นพวกเขาให้เธอติดรถมาจนถึงฐานทัพเธอคิดว่าเนธานคงจะต้องอยู่ที่นี่แน่ๆเพราะเนธานเป็นผู้ป่วยเบาหวานไม่สามารถผ่านด่านตรวจได้แน่นอนนั่นจึงทำให้เธอเข้าไปถามเจ้าหน้าที่จนเจ้าหน้าที่ได้พาเธอไปที่เต็นท์บริการและนั่นก็ทำให้เธอได้เจอกับเนธานอีกครั้งทางด้านของจอห์นก็ได้เดินทางมาเรื่อยๆจนเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่มีรถจอดอยู่หน้าบ้านแต่ทว่าภายในบ้านนั้นไม่มีคนอาศัยอยู่เลยนั่นจึงทำให้เขาเปิดทีวีดูข่าวสารสถานการณ์ในตอนนี้ในข่าวบอกว่าตอนนี้ทั่วทั้งโลกแย่ไปทั้งหมดท้องฟ้าและพื้นดินปกคลุมไปด้วยเปลวไฟที่เกิดจากการพุ่งชนของสะเก็ดดาวหางจอห์นที่เห็นดังนั้นจึงได้ทำการเขียนข้อความใส่กระดาษติดฝาผนังบ้านหลังนั้นเอาไว้เพื่อที่จะขอยืมรถก่อนเพราะเขาต้องออกเดินทางไปบ้านของพ่อตาทางเหนือหลังจากที่เดินทางมาถึงแอลลี่และเนธานก็ตามมาติดๆทำให้ทั้ง3คนได้เจอหน้ากันอีกครั้งและในขณะที่ทุกคนกำลังดีใจอยู่นั่นเองเสียงของข่าวก็แทรกมาทำให้ทุกคนต้องหยุดฟังทันทีในข่าวแจ้งว่าในเวลาของวันพรุ่งนี้สะเก็ดดาวหางคลาชิ้นสุดท้ายจะตกลงสู่พื้นโลกซึ่งสะเก็ดชิ้นนี้เมื่อตกสู่พื้นโลกมันจะเกิดพลังการทำลายล้างสูงมากและกระจายกินอาณาเขตเป็นบริเวณกว้างและมันจะทำลายเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกในตอนนี้ทุกคนมีเวลาเหลือไม่ถึง 24 ชั่วโมงโดยจะมีศูนย์พักพิงฉุกเฉินที่อยู่ในกรีนแลนด์ไว้ให้สำหรับผู้ที่ถูกเลือกตามลักษณะของแต่ละอาชีพเพื่อความอยู่รอดของคนในอนาคตซึ่งในตอนนี้มันก็ทำให้เรารู้ถึงหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกคนที่จะต้องรอดและสิ่งที่โคลินพูดว่ามีบังเกอร์อยู่ในกรีนแลนด์ก็เป็นจริง จอห์นที่คิดได้แบบนั้นจึงรีบวางแผนการเดินทางโดยจะเดินทางไปที่สนามบินแคนาดาเพื่อที่จะขึ้นเครื่องบินจากนั้นก็เดินทางต่อไปยังกรีนแลนด์ในตอนนั้นจอห์นได้สัญญากับทุกคนว่าจะพาทุกคนไปถึงกรีนแลนด์ให้ได้แล้วในขณะที่ทุกคนกำลังวางแผนอยู่นั่นเองก็ได้มีสะเก็ดดาวหางตกบริเวณใกล้ๆจอห์นจึงบอกว่าต้องรีบเดินทางแล้วแต่พ่อของเอลีนั้นได้ปฏิเสธและขอใช้บั้นปลายชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนี้หลังจากที่ร่ำลากันเรียบร้อยจอห์นจึงพาครอบครัวมาถึงจุดที่รถติดมากก่อนที่จะสังเกตเห็นว่าด้านหน้ามีรถไฟตกรางขวางอยู่และไม่นานนักก็ได้มีสะเก็ดดาวหางตกลงอีกครั้งบริเวณนั้นทำให้พวกเขาต้องขับรถหนีตายออกจากบริเวณนั้นและไปหลบใต้สะพานในตอนนั้นจอห์นได้เห็นรถที่ขับตามมาเกิดอุบัติเหตุนั่นจึงทำให้เขาช่วยคนที่ติดอยู่ในรถทำให้ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลฉกรรจ์ที่แขนต่อจากนั้นไม่นานจอห์นก็ได้พาครอบครัวเดินทางมาจนถึงสนามบินแคนาดาและก็ได้พบว่าเครื่องบินได้ทำการบินขึ้นจะหมดแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นจอห์นจึงได้คิดแผนบางอย่างโดยการขับรถไปขวางรันเวย์เอาไว้ และนั่นมันก็ทำให้เขากับครอบครัวสามารถขึ้นเครื่องบินได้ เหมือนเหตุการณ์ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี อีกนิดเดียวก็จะถึงจุดหมายปลายทาง แต่ทว่าดันเกิดสะเก็ดดาวหางตกลงมาอีกลูกทำให้เครื่องบินที่เขานั่งมาเกิดการสูญเสียการควบคุม กัปตันจึงนำเครื่องลงจอดได้ไม่ดีนัก เพราะกัปตันสองคนที่อยู่ด้านหน้าเครื่องบิน เกิดเสียชีวิตทั้งสองคน ในขณะที่ผู้โดยสารด้านหลังปลอดภัยทั้งหมด และเมื่อจอห์นได้สังเกตเห็นเครื่องบินลำอื่นๆบินตรงไปข้างหน้า เขาจึงได้คิดว่าถ้าพวกเขาเดินทางต่อไปข้างหน้าประมาณ1ไมล์มันจะทำให้เขาได้เจอกับบังเกอร์ในกรีนแลนด์แน่ๆ ไม่รอช้า จอห์นจึงนำทางพาครอบครัวและคนอื่นๆ เดินเท้าแข่งกับเวลาที่เหลืออันน้อยนิด จนในที่สุดแล้ว ทุกคนก็สามารถมาถึงกรีนแลนด์ได้ทันเวลา ก่อนที่สะเก็ดดาวหางครักชิ้นสุดท้ายจะตกลงมา ในตอนนั้นสะเก็ดดาวหางชิ้นนี้มันมีขนาดใหญ่มหึมา มันทำลายเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลก ไม่เหลือแม้แต่ชีวิตเดียว ส่วนสิ่งที่เหลือไว้ให้เราเห็น มีเพียงแค่สิ่งปลูกสร้างก็เท่านั้น จนในที่สุด กาลเวลาก็ได้ล่วงเลยไปถึง 9 เดือน ประตูบังเกอร์กรีนแลนด์และที่อื่นๆที่ซ่อนอยู่เป็นจุดๆทั่วโลก ก็ได้เปิดขึ้นอีกครั้ง ผู้คนที่อยู่ในนั้นได้รับแสงครั้งแรก แต่มันไม่ใช่แสงแรกอันสดใส และมันจะคงมืดมนอีกต่อไป และหนังก็ได้ตัดจบลง ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ